อืมจัดเมนูไอ้
ซื้อเขียงขอแถมหมู
<laughs> ไม่อยู่ไหนล่ะลุงเด่น
ฮะ
คือเอามาหน่อย
ออกมาแล้วพี่น้องดูนี่ เดี๋ยวไปล้างให้หนังหมูนี่ เด้งนี่พี่น้องนี่ สุดของความเด้ง ได้ชิมฝีมือน้าเล่ก็มาหลายเป็นครึ่งเดือนแล้วพี่น้อง
ยังมีโน่นนึง
นะ
เหลือไก่เรา
วันนี้ ขอชิมดูหน่อย สวยไหม สวัสดี เอฟ ซี ครัวลุงเด่นครับพี่น้องสวัสดี ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ แหมโชว์โชว์เสื้อใหม่ Limited Edition ไม่มีวางจำหน่ายนะเพราะไม่มีเงินไปสกิน <laughs> สั่งมาใส่ตัวฝากน้าเล่ฝากทีมงานวันนี้ คลิปนี้กลับมาจากแม่ฮ่องสอน อี พี นี้เอาเขียงมาฝากน้าเล่ เขียงไม้บะโจกครับนะ สวยด้วยไม้แดงๆเอาไว้ลาบเนื้อ ซื้อมาจากเจ้าประจำที่เราเคยไปซื้อกันประจำนะครับแล้วก็เย็นนี้ น่าจะเป็นเมนูเด็ดพี่น้อง อุ้ย ป้าดูเบิ้ง โอ้ดูลายครับ ดูสีสันครับดูลายครับพี่น้อง เป็นตะแซบบอ นี่เป็นยังไงบ้าง ซื้อเขียงแถมหมูครับพี่น้องเดี๋ยวไปให้น้าเล่ดูคุณน้าเล่เขาอยู่คุณ ไปเนาะมันไม่ได้มาสวนน้าเล่นานนะครับพี่น้องมาดูต้นทุเรียนก่อนเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนจะไปดู นี่ท่วมหัวแล้วนะ คุณ นกเอี้ยงบินแถวๆนี้ไม่ยอมไปไหนเลยทีนี้ หลังๆมานกเอี้ยงอยู่แถวนี้เยอะมากมาดูต้นนี้ก่อนมาดูต้นทุเรียนต้นนี้ก่อน นี่ไม่ได้มาไม่กี่เดือนครับดู นี่ อยู่เนาะนกเอี้ยง นกเอี้ยงอยู่กันเนาะนกเอี้ยง นกเอี้ยงโอ้ ทุเรียนปีหน้าได้กินแน่ มาไปดูเจ้าไปดูว่าที่ พ่อเลี้ยงคนใหม่ของบ้านร่องหวายนกเอี้ยงกลางคืนนกเอี้ยงมานอนนี่เป็นหมื่นตัวเลยเธออันนี้เรื่องจริง มาแล้วนาเล่นาเล่ครับนาเล่อยู่ก่อนนาเล่ มาแล้ว ว้าเจ้า พอเรียกครับอีหน่อยจะไม่เรียกนาเล่แล้วเนี่ยห้องพอเรียกเนี่ยสวัสดีครับนาเล่
อ๋อครับครับสวัสดีครับผม
เอาเขียงมาฝาก
ครับตัว
โอ้เขียง เขียงไม่ไม่อย่างก็ไม่ประโจกคนอีสานเอิ้นเขียงไม่อย่าง
ไอ้ในบักข้อ
ในข้อวะ
ไม่บักข้อไม่บักข้อ
แต่ว่าบ้านผมมีอันใหญ่กับอีกนั่นเลยอยากได้อันใหญ่หน่อย
เอาเอาอันนี้ละนี่ละมันในในนี่ละนี่พอไอ้โรงเรียนมันต้องจัดไอ้เมนูใหญ่อยู่ตลอด
เออ อันอันนี้มันคือบอ
อืม
บ้านผมมีสองอันอ่ะอันใหญ่อ่ะแต่ว่านั่นเลยอยากได้อันใหญ่เลยไปแลกเอา
ว่าเอาเอานี่ละเพราะอันไหนเป็นบิ๊กบิ๊กของนาเล่นี่ไม่บักขามยังไงก็มีละ
ครับ เอา อันนี้ไม่ประโจกมันลามงานด้วย
ครับ
พี่น้องวันนี้
อืมจัดเมนูไอ้
ซื้อเขียงขอแถมหมู
<laughs> ไม่อยู่ไหนล่ะลุงเด่น
ฮะ ฮะ
คือเอามาหน่อย มาหน่อยเขียงแล้วสินะ เขียงราคาราคานี่
เขียงเขียงสองร้อยหมูสี่ร้อย
อ
อื มถ้าเอาแต่เขียงก็สองร้อยถ้าเอาหมูน้ำหกร้อย
ม อ๋อ มีโปรจัดโปร
มีโปรไม่โปรไม่ได้เจอนาเล่นานครับวันนี้จะ
ครับผม
ปลาโทนนักเรียน
เออ
อีหลีบอกนกเอี้ยงมานอนนี่บอกกลางคืน
เอ้ามันเลยกะ <laughs> บ้านนกเอี้ยงครับได้โรงเรียนนั่นปลาไผ่นั่น
เออ เดี๋ยวตอนเย็นรอดูพี่น้องสักห้าหกโมงนกเอี้ยงจากทั่วสารที่จะมาอยู่นี่
เอ อ พอมันเข้าหน้าหนาวมันสิมาประจำปีของมัน
อืมนึกว่าเขาได้กินเศรษฐีไม่ได้กินเงินกินทองแถวนี้
โอ้แม่นบ่
<laughs> อ่าเดี๋ยวถ่าย
มองเบิ่งอนาคตมันจะเป็นไปได้บ่
เอาถ่ายรูปเลยอะไรถ่ายรูปกันอะไรนะพี่น้องเบิ่งเอา
อ้ามา
อืม
อื
นี่เดี๋ยวเมนูเย็นนี้นาเล่จะจัดให้เราได้ชิมกันแบบ
ม
สะสมครับใครที่คิดถึงนาเล่ต้องรอติดตาม อี พี นี้ป้าโต
อืมลาบหมู
มีของของที่จะไม่ห้องสอนกันมีเด้ เมืองแม่เมืองแม่ป่าแน่ชอบนะเอาซื้อมาเป็นลังเลย <laughs> เดี๋ยว
ต้องลองของมานี่
เดี๋ยวต้องลองต้องลองต้องลองหลายอย่าง
ลุงเด่นโปรโมทมาหลายมือแล้วนาเล่ก็ตั้งใจซะเหลือเกินมื้อนี้
ครับ อืม วันนี้นี่เขาให้จังไหนให้จังกินอะไรนี่ ลาบบ่
ลาบลาบก็ได้เดี๋ยวร่อนขน
เออเผาขน
ลาบต้มต้มหนังหนังมัน
ต้มหนังมันเนาะแล้วก็เอานี่มันฟักฟัก
อืมพวกกระเด็นเนื้อไอ้กันท่อนกระดูกย่างเดี๋ยวเราก็มีเมนูเดี๋ยวเปะ ไก่
มีของดีมีไก่อีกไก่บ้าน
ไก่ไก่บ้านไก่ไก่บ้านอยู่ป่า
ปาดโท ไก่บ้านอยู่ป่าเจ้าว่าสิได้ไปได้เด้อพี่น้องเด้อต้องรอดู
เอ อแต่ว่านี่ต้องไปนั่นต้องไปต้องไปพิสูจน์หน่อย
นะโอเค
ต้มน้ำไว้ทานแล้วไง
มาโอ้โห
มันใจว่าเนี่ย
นึกว่าจะเผาคนหมูมาแม่นบ่
โอ้บอแมนบอแมนอืมนี่
ไก่ยังอยู่ในป่านะเลยต้มน้ำไปรอโอ้
บอแมนลามไว้นะพี่น้องเดี๋ยวไปเดี๋ยวจะแปะอันนี้เนี่ย
เออเดี๋ยวรอดูรอดู
ต้องใส่ฝีมือหน่อย
จัดไป
อืมแต่ว่า
อืมอ่ะ ได้กินแน่นอนวันนี้
แต่ว่าเมนูหลักเขาตัวนี้เลยโอ้ยหนังหนะ
ต้มหนังหนาๆแล้วเนี่ยซอยบางๆแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดนาเลแล้วแต่สูตรนาเลเลย
อืม ครับครับ
อ่ะต้อนรับสู่นาเลครับสวนนาเลครับโกเลี้ยงัโกเลี้ยง
คร บยินดีต้อนรับทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านครับเดี๋ยวจัดไป
สวน สวนอันนี้ยังไม่พอนะสวนมะพร้าวอีกดูมะพร้าวท่วมหัวหมดเลยนะ
อืม
แต่แบบมีหน่วยดีเนาะ
อันนี้คือการในทดลองไปครับพี่น้องลองผิดลองถูกไป
ไปเดี๋ยวมาเป็นนกเอี้ยงอยู่แถวนี้ละโอเลี้ยงโอเลี้ยงโอเลี้ยง
เดี๋ยวมันนั่นนะ อ่ะ
โอ้ มาแล้วเด้อพี่น้อง โรงเรียนกันนาเล่เตรียมของเรียบร้อยแล้ว ได้มาแล้วของดีต้มน้ำไว้ไม่เสียท่า มาลวกหมูกันพี่น้อง
จัดไป มาเฮ็ด
หมูห้อยหมู
ยานไป
เผามาแล้วพี่น้องดู เดี๋ยวไปล้างให้สะอาดอีกทีนึงครับพี่น้องหนังวันนี้จะกรุบกรุบมากบอกว่าเลยว่าแซ่บเดี๋ยวนั่นเลยเอาใบตะไคร้อะไรมาขัดขัดเหลืองๆแล้วเอาแค่เอาแต่หนังมันไปต้มนะ ต้มมาแล้วก็เอามาซอยใส่ลาบครับลาบซุกหนึ่งแต่ว่าแซ่บแน่นอน
เริ่มจะต้มจะเพิ่มสีดังเขากล้อง
นะโอเค นี่ไปให้นั่นเลย
ต้องพูด ว่าเริ่ม
เออเผาง่ายดีเหมือนกันเนาะ ที่จริง ไปถ้าไปประเทศลาวนะเลยเขาเผาเผาเขากินนะ นี่ผมก็อยากกินนะมันซุกเลยนี่หนังนี่นะ อืมหนังปิ้งแบ้เขานี่เผาเผาแบ้ก็กินเลยเด้ นี่นะ อืม
โอ้ฮะ สีสวีวันพี่น้อง
จ้ะใบตะไคร้เนาะ นี่แล้วก็ไปน้องครัวบ้านทุ่งขลุงเด่นไงไปน้องอู้คัดเลยคัดเลย เอาหนังไปต้มนะครับไปน้องกัดกินกรุบกรุบกรุบอู้สุดยอด ปลาทกขาอ่อนครับ
ครับอันนี้เฮาสิตุนไก่มื้อนี้โรงเรียน
อืม
ตุนไก่แบบบ้านๆ
ครับต้มไก่ต้มน้ำปลาแบบสูตรบ้านๆนั่นทะเลเนาะ
อืม
ต้มไก่น้ำลาบหมูน้ำพี่น้องมาเด้อพี่น้อง
ต้มเป็นตัวเลยพี่น้อง อืม
ต้มไก่เป็นตัวเลย หัวจิงไข่ส่วนนาเลขาก็ส่วนนาเลนะพี่น้อง นะ มีครบครับ ผักอีตงอีตู ไม่ต้องไปซื้อมา พริกก็ไม่ต้องซื้อไม่ได้เอาอะไรมาสักอย่างมาแต่เกลือกับน้ำปลาพอมาสวนนาเลนี่ สวนเกษตรพอเพียงครับ จักหน่อยกินทุเรียนมาทีนี้ <laughs> เดี๋ยวจะทำคาเฟ่เดี๋ยวชวนนาเลให้นาเลเปิดคาเฟ่พี่น้องนี่ นี่คาเฟ่มากินมะพร้าวปั่นนะรอรอติดตามครับพี่น้อง นี่มาดูพระอาทิตย์ตกดินที่สวนนาเลเห็นไหมแล้วก็สวนมะพร้าวนาเลอู้ต้น ต้นสวยนะครับเนี่ย มีบ่อปลาเราทำคาเฟ่กินมะพร้าวน้ำหอมกันครับนะ มาช่วงทุเรียนก็กินทุเรียนทำเค้กทำ เบเกอรี่อร่อยอร่อย นี่แน่ ป๊อกแน่นกเอี้ยงมาเยอะแล้วนี่ ทุเรียนทุเรียนยังไม่ออกลูกเลย <laughs> นกเอี้ยงมาเต็มเลยนะเลย
ตามหลังเลยนกเจ้าพี่น้อง
อ๋อ นกเจ้า
พอทุเรียนออกนกเจ้ามา
เออ
นกเจ้ามา
นกเจ้ามาก่อนนกนี่จะบอก มาเด้อมาต้มไก่กันไก่ต้มน้ำปลาสูตร บ้านทุ่งครับพี่น้อง ไก่บ้านแท้ๆนะนี่เป็นไก่แก่ๆครับต้มมันจะต้องต้มนานๆหน่อยหนึ่งฉีกเนื้อกินนี่อร่อยครับ เป็นห้องไก่อย่างไงไก่ไก่แจ้กะ
ไก่แจ้
ไก่แจ้ไก่ป่าครับ ไก่แจ้มันอยู่ในป่ามันเป็นไก่ป่าแต่บินมาแล้วก็มาสมผสมพันธุ์ ออกลูกออกหลานอยู่ในป่านะครับเราก็เลยไปจัดการมา
บอกใส่โล่ไป
ครับ นี่ ต้มเลยเนาะต้มใส่หัวจิงไข่ต้มแบบบ้านทุ่งครับพี่น้อง
โอ้น้ำท่วมหม้อนี่
ครับ เดี๋ยวเติมน้ำหน่อยหนึ่งเร่ง
ไปเรื่อยๆพี่น้อง
ครับต้มน้ำจักหน่อยเร่งน้ำจักหน่อย แซ่บทีนี้ ฉีกกินกับน้ำจิ้มหน่อย
รับรอง
ๆแซ่บ ป้าลองเขียงไม้เนาะหมานตัวนี้เนาะ
อ่าเจิมเคียงไหม โอ้มันมันของปลาเรางานนี่โรงเรียน
เขียงไม้ คักๆอยู่
นั่นน่ะหัวน่ะ โอ้ต้มเนาะวันนี้
เอาหนังต้มเนาะนั่นเลยเนาะแล้วก็เอาเนื้อมันลาบลาบสุกนะครับพี่น้องโอ้
ลาบหนังต้ม อืม โอ้หนัง
มีดไหม
ยังหนาเลยโรงเรียน
ครับ เอาหนังในซอยซอยใส่พี่น้องไม่ต้องใส่เครื่องในครับ พริกป่นข้าวคั่วยายทานคั่วเมื่อกี้นี่เอง ใหม่มาก อันนี้ต้มเราก็กินได้เลยเนี่ยนั่นเลยเนี่ยหนังหมูปลาครับพี่น้อง
ห่วยคัน คันคนด้วนนี่มันแต่ล้วนบนได้หรอเด้โรงเรียน
<laughs> แมนอยู่ เอาใจหน่อยไหม ตะวันกาบแก้วด้วยนะเลย ช่วงนี้เอ่อพระอาทิตย์ตัวไวนะครับห้าโมงนิดๆตอนนี้ ดูนาฬิกานะครับตอนนี้ห้าสิบเจ็ดนาฬิกานะครับสิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบกว่านี่มืดแล้วนะ แต่ถ้าอีกบางช่วงเนี่ย ทุ่มหนึ่งอ่ะยังไม่มืดนะ นี่นี่นาเลเล่เอาแต่หนังครับ เราจะเอาหนังมา ต้ม ทำเอามาซอย ซอยใส่ลาบครับแล้วก็กินเล่นๆกินเป็นกับแก้มกับข้าวได้เลย วันนี้มีพริกขี้หนูสวนดองเด่นดองไว้หนึ่งเดือนละ หอมมากบอกว่าเลยว่าพริกขี้หนูสวนตัวนี้นะกินกับกินกับลาบนะครับกินลาบกับก้อย อืมหอมขึ้นจมูก เนี่ยเดี๋ยวให้นาเล เอาหนังแป๊บหนึ่ง เตรียมตำเตรียมหม้อไว้รอแล้ว
อืม จวดจวดเลยฮะ
ครับ อู้หนัง หนังหมูปลาไหมพี่น้อง นี่แหละ ทำลาบนี่มันอร่อยกับหนังนะทำแหนมก็เหมือนกัน
อ่า จวดเลย
จวดอ่า แสงอาจจะดีๆหน่อยนะพี่น้องเนอะแสงอยู่ทางนู้น
อันนี้ลาบนะโรงเรียนหน่อย
ครับ
ลาบส่วนหนึ่งเรา ไอ้
ลาบบนเลยก็ได้
ไอ้นั่นก็อาจจะ
ปิ้งบ่
ย่าง
เออย่างก็
ย่างย่างดุก
ครับย่างกับเป็นตะแซบอยู่
อืม
มักเกลือย่าง
อันนี้เฮาคงสิลาบมันนี่มันเนื้อมันอาจ
เอาที่มันไปอยู่ข้างนอกเลยเอาไปปิ้งกันได้นะเลยไอ้ที่มันติดเลือดติดอะไรเนี่ยเราเราแล่ๆมาแล้วเราเอาไป หมักเกลือย่างไฟอ่อนๆ จะได้ไปแย่งเตาไก่ <laughs> หมักหมักเกลือครับที่เหลือที่เหลือที่เหลือแล้วก็เอามาลาบ เหมาะ เดี๋ยวหมักเกลือหน่อยหมักผงนัวหน่อย มีดผมก็มาอยู่ด้วยมีดอะไรคมอยู่
อ่ะ
โอ้น่องมันเลยนั่นเลยนะ โอ้ตรงนี้ลาบไปแต่แซ่บเนาะ
นี่ก็ก่อนลาบ
อืมพี่น้องมันมีเนื้อก้อนใหญ่อย่างนี้นี่นี่เนาะ โอ้นี่พี่น้อง
เนื้อขาทั้งขาเนาะมันต้องมีกะ
จะแซ่บใช่ไหม นี่ นี่ไหมพี่น้องดู โอ้นี่ ลาบแซ่บเลยแหละที่เหลือเลยเราก็ย่างกินกัน อืมลาบ เดี๋ยวเจอพริกป่นเจอข้าวคั่วไปอีกกิน ห้าหกคน ยังเหลือโอ้ อันนี้ก็ย่างให้มันติดเนื้อหน่อยแหละเออ เหมาะครับพี่น้อง
ความปลาปลาลุงเด่น
ครับ
กินของความปลาปลามาเลย
ป้ากินจักคนนี่อยู่นั่นเลยนี่
โอ้ยเฮ็ดเพื่อพี่น้องน้ำเดือดละนี่
อืม ถึงเนี้ย
หมูเป็นขาเนาะ
หอดหอดยายทวดพวกเรานี่
เออ
พอดีแหละเนี่ยอืมพี่น้องดู ตอนแรงๆตะวันกาบแก้วฟังเสียงเขียงงี้พี่น้องเอ้ยมัน
อืมบรรยากาศกับมวย
มันม่วนหูดิ ห้าโมงห้านาทีเริ่มจะมืดแล้วนะ แสงหายไวมาก
นี่เดี๋ยวรัดต้นไม้นี่ก็เป็นเรื่องแล้วนี่
แก ตอนนี้หนังหมูกำลังทำงานครับพี่น้อง เริ่มหนาขึ้นมาแล้ว นั่นเลย นั่นเลยไปเอาของที่บ้านแป๊บนึงพี่น้อง พอแล้วนะ นี่หนังหนังหมู ร้อนๆเลยไหม กำลังแบบร้อนๆเลยอ่ะ ซอยบางๆเนาะ อันนี้สามารถแบบทานได้เลยนะพี่น้องกล้องมาดูใกล้ๆให้นิดนึง หนังหมูนี่ เด้งเด้พี่น้องนี่ สุดของความเด้ง อืม ฟังเสียงมีดดังกรุบออก เวลาเคี้ยวในตอนเย็นๆนะ อืมไม่เหนียว อืมหอมอ่ะ ดูดูดูหนวดดูดูเส้นขนเขา อืม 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 อร่อยมากเดี๋ยวซอยให้นั่นเลยเหรอ กล้องชิมไหม อืมแซ่บๆ อืม มีไหนอ่ะ ตะวันกาบแก้วพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว อืมกรอบเด้งดี อร่อยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวซอยตรงนี้ไม่รอนะเลยนั่นเลยไปเอาของแป๊บนึงครับพี่น้อง ซอยหนังให้นั่นเลยบางๆ นี่กินได้หมดเลยเนี่ยเลย มัน เอายิกๆเลย หุ้นร้อนอยู่ ซอยบางๆใส่ลาบหมูพี่น้อง แซ่บ หนังแบบเด้งๆเน้นๆนะครับพี่น้องดู สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีพี่น้องดู พระอาทิตย์สวนตะเลขนี้จะสวยตลอดนะครับ เห็นไหม นี่เราดูต้นมะพร้าวแกโอ้โหไปทำเป็นคาเฟ่ได้อยู่ เป็นคาเฟ่ แบบว่าปั่นน้ำมะพร้าวใส่นมสดอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เป็นน้ำมะพร้าวน้ำหอมนี่สั่งมาจากบ้านแพรวเลยนะครับนี่ ของน้าเล่นี่คือน้าเล่มั่นใจว่าน้าเล่ก็สั่งจากบ้านแพรวนะเขาขายแถวนี้น้าเล่ไม่เอาเลยแบบอยากได้ของแท้ นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวรอชิม บางต้นก็ออกกันนะฟังข้างหลังนู้นออกแล้วนะนี่ โอ้ แสงสวยๆ โอ้เฮ็ดอย่างนอกเจย
โอ้ย มีว่าอันนี้ยังก็ว่า อิหยังวะถั่วบักถั่วให้กิน
คั่วบักทั่ว ยังกระต้มไก่ไม่น้องนะ ดูแสงครับป้าสวนน้าเล่นี่ แสงสวยมากเนาะแสงตอนเย็นเนาะแสงสีส้มเนาะ
อืม วิวมันสวย
อืม
เจ็กน้อยก็ค่ำเลยเด้นี่คันโต๊ะนี่
คั่วบักถั่วดิน อีกไม่เกินสิบนาทีครับช่วงนี้พระอาทิตย์ตกไวมากห้าโมง สี่สิบนี่มืดแล้วนะ ในบรรยากาศแบบลูกทุ่งลูกทุ่งครับพี่น้อง
ฟังเสียงนกเลย
มาแล้ว
นกเอี้ยงสิว่าแล้วนกเอี้ยง พอ
โอ้มาแล้วมาแล้วป่ะ
ควันนกเจ้าอยู่มา
นกเอี้ยงไหมพี่น้อง เดี๋ยวมันจะมานอนตรงตรงตรงต้นไผ่นี่นะครับ ป้าดมาแล้วนกเอี้ยงกันมาหานาเลอีหลีวะ เจอสวนทุเรียน
มันมันรอนะเล่ดีใจก่อน
พูดไหม
นะเล่มีกำลังใจ
เต็มต้นยูคาเลยพี่น้อง
ได้กับนกเจ้า
อืม
บ่เจ้าดอกว่า
อืม โอ้คักคักคัก มาเด้อพี่น้องนะมาดูนาเล่ทำเมนูเรากินกันพี่น้อง ลาบหมูปลาสูตรนาเล่นี่แหละต้นตำรับ
นกเจ้ามีแต่แม่ยายท่านเท่านั้นล่ะ
อ่าล้วนนะครับล้วนนะล้วนใจเย็นเราต้องเขาบ่ต้องรีบร้อนครับเอาน้ำให้มันอุ่นๆจะให้น้ำร้อนครับ
ล้วนเอา อ่า หมูจะได้นุ่มนั่นเลยเนาะ
อืมอย่าให้มันรัดมันจอนเดี๋ยวแต่มันแต่มันรัดมันจอนมันเสียกระแดงกระด้าง
นี่สูตรนั่นเลย หมูหมูมันช็อตแล้วมันก็จะแข็งไป
อืม
โอ้แล้วพี่น้องนู่นก็มีครับพี่น้องรอบไปหมดเลยนกเอี้ยงเดี๋ยวคืนนี้นกเอี้ยงจะมานอนตรงนี้ครับ อืมชอบมันเลยเนาะ นกเอี้ยงมาให้กำลังใจตลอดไป <laughs> ตายละตายละเจ้าเจ้าสวนของสวนทุเรียนเชียงรายครับพี่น้อง มีทั้งสวนทุเรียนมีทั้งสวน
อือหือโนมาเหมือนกัน
เงาะ
เขียงไม้นี่ก็ฟักเนื้อยังฉับๆเลย
หนังหมูปลา หนังหมูปลานั่นเลยให้น้ำจิ้มเอง หนังซอยแล้วเป็นตะแซ่บเด้พี่น้องนี่ หนังหมูปลาครับโอ้เขียงนี่มันงามเนาะเขียง
นุ่มเด้งมากเลย
ครับ เขียงไม้บะโจก ไม้บะข้อบ่อืม
มันมันคนอีสานเอิ้นบกข้อ
ครับยิ่งเราไปทำลาบนี่มันจะได้ถ้าเขียงไม้มะขามอ่ะผมซื้อมาแล้วมันซีด ยิ่งโดนแดดสักบางทีเราลืมเก็บนี่นะ
ที่แล้วก็ล่า
ครับเชื้อราด้วย
เนื้อมัน
ครับมะขามมีเชื้อราด้วย
แต่ห้าฟักนี่มันก็เป็นโหงกลางเนี่ยก็ยังควดควดเนี่ยอันนี้มันไม่มันมันเนื้อเนียนเนื้อเนียน
ครับ ครับนี่ผมชอบเลยมันมีเจ้าเดียวที่เชียงใหม่แล้วเขาขายไม่แพง
เป็นไม่เนื้อแข็ง
นี่ สวยที่บ้านมีสามอันละ
เดี๋ยว เดี๋ยวสีสันก็แดง
เวลาเราลาบเนื้อสีสวยไปด้วยกันถ้าเราเป็นเขียงไม้มะขามเนี่ย เวลาเราถ่ายคลิปแบบสีมันจะออกเทาๆซีดๆหน่อย เอาพี่น้องเนี่ยอย่าใช้ไฟแรงนะครับพี่น้องนะ คนให้จนสุกนะครับใช้ไฟอ่อนๆหน่อย หมูจะได้ สุกแบบพอดีแล้วก็นุ่มครับ อร่อยมากสูตรนี้ พริกป่นใหม่ๆข้าวคั่วใหม่ๆนะครับมีพริกดองน้ำปลาด้วยโอ้ยวันนี้มีสตอด้วยวันนี้
จากนี้หากิโลเมตร
โอ้ นี่พี่น้องมาดูเนี่ยนกเอี้ยงมาให้กำลังใจนั่นเลยเนี่ยแม่นบัดแต่พี่น้องดูน่ะดำๆนั่นน่ะ <laughs> ดูนะ เดินไปเดินมาใช่หมดเลยครับป้าตัว โอ้คักคักคักนู่นอีกเป็น เรือนเป็นหลักพันหลักหมื่นตัวแล้วพี่น้องอยู่นั่นนั่นนั่นนู่นอ่ะดูดูดู ว่าปอเลี้ยง ไปโอ้เธอ เธอจดลิขสิทธิ์ไว้เลยไหม
ว่า
คั่ว ถั่วสูตรเนี้ย
<laughs> ก็เธอบอกเอาดำๆหน่อย
ดำๆไหน
ไอ้อันนี้มักเลยมั้ย เนื้อหมู
หมักแล้ว
บ่ได้ มักหยัง
หมักผงชูรส
ไอ้หมูที่ย่าง
ออกมักแล้วครับออกแล้วเธอเดี๋ยวอีกอย่างละ
ว่าจะเอาพริกไทยได้ไหมโอ้ย
อืมกำลังหอมๆโอ้ถ่านกำลังดีเลยเดี๋ยวย่างหมูต่อครับ เอาไว้ห่างๆหน่อยแล้วกัน
ห่างๆเนาะ ย่างหมูค่ะ
ห่างๆแบบ แบบห่วงๆย่างหมูเด้อพี่น้องเด้อปิ้งหมูเด้อ
เอาไปห่างๆ
อืม
ห่างอีหลีเด่น อู้ยนี่มันตาแซ่บแบบนี้
อันนี้ใกล้ๆเลยเดี๋ยวจะกินละ เอาละเด้อมาพี่น้องถึงเวลาความแซ่บครับนี่ครับเนื้อหมูที่นเรศรวนสุกแล้วนะครับพี่น้อง แล้วก็ หนังหมูมีพริกซอยครับนี่ผักหลายๆอย่าง
มันเยอะเกินไปพี่น้อง
น้ำจากการต้มหมูก็แบ่งแยกออกมาได้
เห็ดน้ำซุปสดก็ได้ครับพี่น้อง
ครับ กรุบกรุบเลยวันนี้ ผักหลายๆนี่ก็จะเอา
อ่า หนัง
หนังหมูใส่ไปแล้วเด้งๆเลย สุกแล้วนะครับแสงผมเปิดแฟลชแรง จะมีแสงหน่อยๆนี่ แต่ว่าเราลวนกับไฟอ่อนๆครับพี่น้อง
ครับ
อาจจะมีน้ำนิดนึงเดี๋ยวก็นั่นเลยใส่ข้าวคั่วใส่
เอาครัวไปดูดมาครับ
ใส่ข้าวคั่วเข้าไปใส่พริกป่นเข้าไปครับเกลือเป็นหลักครับพี่น้อง
เกลือ
ขั้นตอนสำคัญในการทำเมนูนี้คือให้อย่าเอาไปหมูใส่น้ำร้อนครับต้องใส่น้ำอุ่นไปเรื่อยๆแล้วก็เร่งไฟจนมันสุก วันนี้ผงนัวเรามีจำกัดครับ อืม
อ่า
อ่าแล้วก็นี่เลย
ประมาณเราก็ประมาณพี่น้อง
พริกป่นหอมๆนี่คั่วใหม่นะครับคั่วแล้วก็มาเลยมันจะทันคั่วให้เมื่อกี้นี่ครับ ก็พริกป่นเข้าไปครับข้าวคั่วเข้าไปครับ
ขัวไป
อืม
ขัวไม้หัวไม้
ว้า หอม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 
มันเขาไม้อีกต่างหากว่ะ
เข้ามาอีหลีแล้ว เข้าเข้าใหม่ด้วยครับพี่น้อง โอ้หอม
นั่น
ป้าโท เจอกลิ่นนี่เดี๋ยวเจอมะนาวเจอน้ำปลาเข้าไปพี่น้อง โอ้ ป้าโท โอ้ข้าวใหม่มาคั่วข้าวคั่วมันหอมเนาะ
อ้าว เบิ่งย่ามวันหนึ่งเราต้องเรียนเขาไม้นี่ครับหนึ่งคันคันไม้แท้ๆนี่
อืม ครับ
กายหน้าบ้านเลยย่ามมือเคลื่อนย่ามมือเคลื่อนนี่ตอนเช้าๆนี่
อืม ครับ
ไปนี่โอ้ยหอมห่วยๆเลยอืมเผาว่าข้าวหลามก็เหมาะ
อืมหอมดีๆพี่น้อง ครับ
ตอนวี่ทีนี้
อืมตอนวี โอ้
ยายเฒ่ายายยังไว้นั่นนะ
อืมจ้ะน่าเรียนใส่เลย
อ่า
พี่น้อง พริก แล้วหอมแดงโรยทีหลังนะครับตามด้วยต้นหอมผักชีชีฝรั่งเข้าไปน้ำลายไหล เจอมะนาวน่าเลยเข้าไปกินน้ำลายไหล
บอกง่าวกับข้าวคั่วนี่ถือกันนี่มัน โอ้ย
นี่พี่น้อง อาหารบ้านทุ่งของแท้ครับ โอ้ยตัวแสบแท้ พี่น้องเบิ้ง โอ้น้ำลายไหล
ไปหาปลาโลนอาการได้กินพอดีแล้ว
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเตรียมกับข้าวกับปลานะครับเดี๋ยวเราจะถึงเวลาละ
มาเพราะว่านั่น
มาแล้วเด้อนั่นเลยปลาเธอพี่น้องดงนกเอี้ยงครับพี่น้อง
มันนอนอยู่เบิด
มานอนข้างสวนนั่นเลยนี่หมดเลยนะบินมาละมาเป็นกันเป็นหมื่นๆตัวครับ อยู่ข้างในนั้นเยอะมากนะเริ่มพี่น้องดูดู ดูพี่น้องดู อืม ป้าจะบอกให้เป็นเรื่องยังไงพี่น้องเบิ้ง เออ
มาจอบตะเล่
มาจอบมาจอบดูมาอีกแล้วมาอีกแล้วนุ่นนุ่น
ตั้งเสียเขาทำมาแล้ว
โอ้ยนุ่นนุ่น ฝูงใหญ่เลยนุ่น
พุงใครพุงมัน
อืมฝูงใครฝูงมันน่ะ
กำลังเอื้อนกันมาแล้ววันนี้
ป่าหน่อไม้อีกแล้วนุ่นดู
โอ้ตาหาแขะ
สุดยอดเลย ป้าตัวปอเรียกปอเรียก
น่ารักมาก พูดได้พูดได้พูดได้
ปอเรียกโอ้มาอีกแล้วดู
พูดได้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 
ดู
อ๋อเขาจะหูนาทีเนาะ
อืมที่
อันเนี้ยอันเนี้ยถ้าจ่าฝูงไม่มาเขาจะไม่ไปเลยเนี่ย
ดู ป้าเธอปอเรียกของแต่ครับพี่น้องมายังไม่หมดนะครับเนี่ย
มาจอบ
เดี๋ยวเรานั่งกินข้าวก็ฟังเสียงนกเอี้ยงไปหุ่นมาอีกแล้วมาอีกฝูงใหญ่เลยดุน หุ่นโอ้ พ่อใหญ่มากินข้าวน้ำพ่อใหญ่
พวกลินพวก ลินพวก
อืม
ก้นพวกนี่หลายได้หลาย
ครับโอ้แสงกำลังสวยกำลังแดงสวยๆอยู่ครับพี่น้องฝั่งนู้นดู ดูแสงฝั่งนู้น
อืม
นู้น หมูปิ้งกำลังปิ้งกันนะ
นั่นมา
นาเด็กก็พร้อมเสิร์ฟ
อืม
ตบท้ายด้วย เปิดไฟนิดนึงโอ้โห จะแซ่บเลยพี่น้อง
นี่ครับพี่น้อง
ดูนกก็เพลินไป โอ้โหเหมือนกับเปิดเสียงเอฟเฟกต์นะ
นี่
อ่ะ ซีเมืองนี่ดูเธอถ่ายเธอถ่ายพี่หน่อย
อ่าเดิมเดิมกันเดิมเดิมกันก่อนจะเป็นทางการ อ่าโรงเรียน
ชิมอยู่นะ
อ่า เป็นยังไงฮะเปิด
ไม่ได้ชิมฝีมือนาเล่ก็มาหลายเป็นครึ่งเดือนแล้วพี่น้องเนี่ย
ยังมีโน่นหนึ่งนะ เหลือไก่เรา
วันนี้ ขอชิมดูหน่อย
เนี่ย
ขอขอพริกหนึ่งส่วนนี้
หมูไก่
หมูปลาเนื้อมันกินของไอ้ไอ้ไอ้เนื้อปลานี่
ความเป็นปลานั่นเลยน้อง
ความปลาปลานี่มันมันเลย
ปลาเนาะ
อืม
ปลาของปลา
อืมข้าวคั่วไหมพริกป่นไหม
อืม พักกลับไป
อืม แล้วเจอพริกสองเม็ด
หอมเป
หอมเปย์
หอมเป
นี่ครับ
เอ้เบิ่งกันนะ
แซ่บแท้แล้วเลย
แน่นอน
สู้ใดบุแซ่บนี่ต้องหาหมออีกดี อืม
แต่ปวดเปื่อยอย่างเงี้ย
อืมครับ อร่อยจริงเนาะ หนังมันก็อร่อย เนื้อหมูนั่นเลยแบบเอาโดนไฟอ่อนๆมันเลยแบบไม่ไม่แข็งไม่เหนียว นุ่ม พริกป่นใหม่ๆข้าวคั่วใหม่ๆครบองค์ประกอบ
บน
กินไปก็จะมีกองเชียร์ เป็นนกเอี้ยง ก็เลี่ยงก็เลี่ยงก็เลี่ยง
พอเรียน
อืม
เออมันทำให้สุกเข้มข้นมันต้องนี่ตรงนี้เดี๋ยวจะบวกฝาเหลืองให้
ขอโทษ ลาบหมูปลาไทยนี่บอกนั่นเลย
อืมได้ได้
เดี๋ยวมาซีมึงดู
ไม่ได้มึงอันนี้สวดวี
แต่นั่นเลยชอบกินขมๆเนี่ยใส่ในนั้นเลยไหมใส่เลย
สุด
อืมอ่าเดี๋ยว
ใส่เลย
สุดพลัดสุดพลัด
น้องนั่นเลยจะแยกอีกที่หนึ่งอันนี้แบบคนกินทั่วไปแต่ว่าถ้าโรงเรียนกับนั่นเลยกินแบบจะชอบขมๆหน่อยก็
รู้เรื่อง
ได้
ใส่ ดีวัวได้
บ่ได้โฆษณาเพราะว่ามันเป็นจังซี่นั่นเลยก็เฮ็ดมานั่นอยู่แล้ว
ลาบหมูลาบหมูนั่นเลยใส่หมดแล้วครับยี่ห้อเนี้ยฝาเหลืองๆเนี่ย
ผมไม่เอาเรื่อง
เอาเด้อ
แต่ว่าก็ฝากนำแน่เด้อ
เราเนี่ยกล้องกล้องนี้
อืม
นั่นเลยถ้าจะเติมนี่นั่นเลยจะเติมเผ็ดไปหน่อยหนึ่ง
อืมเติมเพื่อความเข้มข้นเอาตัดไปเลยโรงเรียน อืม
แล้วนี่เป็นเรียกว่า plus
อืม
เป็น
หยุดละ
ลาบหมู plus
เข้มข้นเลย
อืมอืมใส่หลาย ไม่สิเบิร์ด นี่ตัวโรยตัวโรยตัวโรยพี่น้องอืม ขมตายไปเอาเรื่องเด้อ เอามาอ่ะพี่โอ้ทำลายไหลอ่ะเธอ
อืม
ไหนยังชิมเอาด้วยซ่อนหน่อยเด้อ
เอาแน่
อ่า
ไปเรื่อย
ครับ
เอาจัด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 เลยน้ำไปเรื่อยน้ำไปเรื่อยเออสู้กันอ่ะ
ไปเรื่อยเนาะอันนี้เอาบวกหนึ่งแล้วเนาะ
อืม
จัดไปจัดไปจัดไป เดี๋ยวท่านได้เป็นนั่งการในแค่เริ่มต้นเริ่มต้นมันยังมีเมนูอีก
อืม
ยังไงเดี๋ยว
โอ้
ยังไง
limited edition แซ่บ
เป็นดีแล้วดิ
แซ่บแท้พี่เบิ้งอ่ะไง พี่เบิ้งบ้าง
มันจะได้อรรถรสอีกแบบนึง
พี่เบิ้งดู
แพ้มันก็เรียกนี่บ่
นี่
อืมนะอืม
พลัส
อืม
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 การขึ้นมาแต่ว่า
อืม
อืม
แต่การขึ้นมา
อืม
อืม
พี่เบิ้งดูยังไง
ต้องนะ อืม ยังได้กับมาหนีอยู่ดี
ไหน
อืม
อืม ฝุ่นแล้ว
เยี่ยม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 
เยอะ
อืมแม่นเลย
คักคักคัก
ครับครับ
ๆเออ
เออคักแท้
นี่เดี๋ยวข้านหนูได้นี่
อืมเรื่อง
เดี๋ยว อาจจะมีเมนูไอ้เขาไม่ปลามันนี่หนูกับมันเรื่องนี้
โอ้
ห่าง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 เลยมือจัก
ห่างแล้วบ่
อืม
ยักกี่ได้บ่ได้มือ
เอออยู่แล้วแหละ
อืม ไปขึ้นนี่เคยสบอ
เดี๋ยว ได้เดี๋ยวมาให้
อืมเนาะขวหนูเนาะ
เออเออ
แซ่บไปแหละพี่น้อง
อืม
ห่างแล้ว
เดี๋ยวรอกินต้มไก่กินหมูหมูย่างงย่างก่อน
เออ
อืม
ลุงเด่นเอาฝาเหลืองมาฝากหน่อยใกล้ถึงปีใหม่ละ
อืม
อืม
เอฟ ซี สั่งได้นะครับทักมาที่เพจครัวลุงเด่น เรียกว่าครัวลุงเด่นกับพริกลาบออเดอร์เต็มเต็มรัวๆนัวๆแซ่บๆสั่งได้
ค่ะ สปอนสปอนเซอร์เขาได้นี่
พร้อมส่ง อืม
<laughs>
แซ่บแท้พี่น้อง
อืม เนี่ย
บนเสื้อเจ้า
อ่าดูน้ำซุปไก่
ไม่เออ
นัวๆเลย ไป
อืม
เข้มข้นมาก
กินข้าวกินปลากันครับพี่น้องนะพี่พี่น้องๆก็
ทวดกิน
มากินข้าวด้วยกันแบบบรรยากาศบ้านทุ่งเลยนะครับต้มไก่ ลาบหมูพี่น้องเด้อตอนนี้ลาบพลัดหมดก่อนลาบธรรมดานะ ไอ้ลาบพลัด <laughs> ผู้จัดการชิมอย่างเดียว
ไปมาขมเนาะไปมากินขมไปก็ว่ามันแซ่บละ
อืม แซ่บแท้พี่น้องเนี่ยเบิดเลยนะไอ้ลาบไอ้เนี่ย
ขอชิมนะเบิ่ง
ไม่ใช่ว่าเราแกล้งทำกันกินเฉยๆนะแล้วก็พริกดองลุงเด่นพี่น้องเบิ้ง
นี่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 อันนี้ขอโอ้ย
อืม อ่ะต้มไก่บ่
ฮะ
อยากกินไก่ปลาเบิ่งแม่เต็ม
อืม
อืม
นะ
ไก่ปลา
ปลาโถ
โอ้ยมันเป็นแซ่บ
ไก่ปลาบ่เพียงไงจะไก่ปลา
อืม
บ่มันก็จักปีแล้วมันยังสิปีใหญ่
มันอยากปีมันจังใหญ่ซ้ำนี่
ใกล้ลงบ่พ้นแล้ว
แซ่บค่ะ
ครับ
อืม
โอ้หนาวเร็ว
เนื้อมันเด้งกรุบกรุบกรุบเนาะ
ไก่ป่า
ห้าโมงกว่ามืดแล้วบัดทีนี้
อืม
ยังไม่ถึงหกโมงนะ หกนาฬิกาสิบห้านาทีมือตื้อๆแล้วพี่น้อง
เลิศเลิศเลิศ
ไปกินข้าวกินปลากันครับพี่น้องนะมีโอกาสเรามาทำดูนะครับสูตรน้ำเด็กคือ ไฟเบาๆอย่าไฟแรงนะครับเนี่ยซบน้ำซุปไป นี่บรรยากาศครัวบ้านทุ่งครับพี่น้อง
อ่า
แซ่บๆน้ำกันพี่น้องเด้อ
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ
มามามา
พี่หมีเอ้ยทางใดอยู่ใดก็มาแซ่บมานัวเด้อ
<laughs>
มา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 แซ่บนัวน้ำกัน
เดี๋ยวมานอนกัน
มาเด้อมาเด้อ
ปล่อยป่า อืม
คักคัก
น้ำซุปก็ สุด
สุดน้ำซุปเนี่ยจะแซ่บสุดอ่ะ
ยอดอ่ะ
เพราะว่าตุ๋นนานครับ
อืม